เรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของราคายางตกต่ำค่ะ
ค่ะ
โดยกยทนะคะส่งเสริมในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยถึงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง สิ่งหนึ่งค่ะที่ยังมีอยู่ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งพี่น้องเกษตรกรจะได้เงินไม่ต่ำกว่าเดิม ณ วันนี้เนี่ยทางกระทรวงค่ะได้ให้ทางกยทเข้าไปประคองส่วนของราคายาง เพราะว่าสถานการณ์วิกฤตประเมินว่าอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะดีขึ้นในปีหน้า จะทำให้ราคายางกลับมาอยู่ที่ 50 60 แล้วก็ 70 บาทแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้ค่ะเป็นสถานการณ์ของโลกทั้งในส่วนของภาคการผลิต
ค่ะ
อุตสาหกรรมรถยนต์ การท่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องของถุงมือยาง ตอนนี้โควิดคลี่คลายลงแล้ว ก็ทำให้ออเดอร์ที่สั่งมากับโรงงานใหญ่ๆ ปฏิเสธคืนมาค่ะ แล้วก็ยอมเสียค่าปรับ ตอนนี้กำลังเข้าไปแก้ไข แล้วก็จะเพิ่มการใช้ยางของภาครัฐให้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรจริงๆยางเนี่ยไม่ใช่แค่ถุงมือยางอย่างเดียวนะแต่หมอนยางพาราเบาะต่างๆปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเขามีการนำ
ค่ะ นำยางเข้ามาช่วย
น้ำยางเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบด้วยก็เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าราคายางอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ถึง 70 แน่นอน เขาบอกว่าปีหน้าแตะแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ติดตามกันในเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์ยางกันต่อไปค่ะ
ค่ะ